คนลาวทำงานที่ไทย หนึ่ง เดือน เท่ากับเงินเดือนทำงานที่ลาว หนึ่ง ปี ข่าวนี้กำลังดังทั้งในไทยและในลาวนะครับ ซึ่งเกิดประเด็นดราม่ามากมายนะครับ เรามาฟังกันนะครับ ช่อง ยูทูป บ่าวน้อยปากเซนะครับ ได้ออกมารีวิวเงินเดือนเขาแล้วก็ภรรยานะครับ เมื่อมาทำงานในประเทศไทย ทั้งคู่เนี่ยก็มีบัตรแรงงานถูกต้องนะครับ ฝ่ายชายเนี่ยเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ฝ่ายหญิงเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเช่นกันนะครับ ซึ่งรวม โอ ที นะครับ แล้วก็ทิป ทั้งสองคนนะครับ ก็จะมีรายรับอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งแผนการใช้ชีวิตของทั้งสองนะครับ ก็คือเก็บเงินไว้ใช้เองต่อเดือนเนี่ย สองพัน บาทนะครับ สามี หนึ่งพัน ภรรยา หนึ่งพัน นะครับ ส่งให้บ้านพ่อแม่ของฝ่ายชายนะครับ สามพัน บาท แล้วก็ส่งให้บ้านของภรรยานะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท ให้มากกว่านะครับ เพราะว่าบ้านทางฝั่งภรรยาเนี่ยนะครับ ก็ต้องขยับขยาย ก็ต้องใช้เงินนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ สองหมื่น บาทเนี่ยก็เป็นเงินเก็บนะครับ บ่าวน้อยนะครับ มีแผนจะเก็บเงินเพื่อซื้อที่ดินนะครับ สร้างบ้านซื้อรถ อยู่กับภรรยาในอนาคตนะครับ ทั้งคู่นะครับก็ได้ผ่านประเด็นดราม่า ก็คือทำงานไปเป็นขี้ข้าไปนะครับ และมีดราม่านะครับในฝั่งทางลาวบอกว่า เออทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ขายชาตินะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับก็ได้เทียบอัตราแลกเปลี่ยน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยแลกเงินลาวได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนกีบเลยนะครับ ก็คือจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง บาทไทยเทียบเงินกีบประมาณ เจ็ดร้อย กีบนะครับ ก็นั่นคือเงินเดือนทั้งสองคนนะครับ และเขานะครับยังขอบคุณคนไทยนะครับ แล้วก็นายจ้างนะครับว่าเป็นคนดีมากนะครับ ซึ่งนายจ้างนะครับโอนเงินเดือนให้เขาแล้วก็ภรรยาก่อนสิ้นเดือนทุกครั้งนะครับ ไม่ต้องทวงเลย แล้วก็ไม่หักสักบาทเลยนะครับ ในส่วนคอมเมนต์ทั้งชาวไทยและชาวลาวเนี่ยก็มาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างเช่น ท่านนี้นะครับก็มาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณนายกและรัฐบาลไทยที่ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวให้มีกิน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าขยันซื่อสัตย์อดทนอดออม ยังไงก็ไม่ลำบาก ขอแค่มาอย่างถูกต้องและอย่าเนรคุณแผ่นดินไทยก็พอ ขออวยพรให้เจริญเจริญ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าใช้ยังไงก่อนเดือนละ หนึ่งพัน ในไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนสองฝั่งโขงเป็นเครือญาติกันแต่โบราณแล้ว เหมือนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาเมื่อมีเส้นกั้นพรมแดนจึงไปมาหาสู่กันยาก ค่อยๆห่างจากกัน กลายเป็นคนละชาติไปเลย น่าเสียดายอย่างยิ่ง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาตั้งข้อสงสัยว่า เดือนหนึ่งใช้กันยังไง สองพัน ต่อไปครับ คนไทยไม่ได้คิดแบบนั้น คนไทยเรียกว่าลูกจ้าง นายจ้างได้แรงงาน ลูกจ้างได้เงิน มีแต่คนลาวที่ดูถูกกันเอง เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่บ้านมีลูกจ้างคนลาว ดูแลกันเหมือนญาติ พอนี่ทำบ้านติดแอร์ให้ด้วย มีมอไซค์ให้ใช้ฟรีๆทุกสัปดาห์ จะพาไปในเมืองเที่ยวห้างกินหมูกระทะ เราเลี้ยงหมดเลย ลูกน้องก็มีความสุข เราก็มีความสุขด้วย ในขณะที่ท่านต่อมาได้มากล่าวอีกว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาททำพิเศษได้อีก สามพัน สุดยอดความขยันและกตัญญูเลยครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าเราเป็นคนไทยค่ะไม่เคยเรียกแรงงานเป็นขี้ข้าเราจะเรียกลูกจ้างพนักงานอะไรแบบนี้ตามเนื้องานที่เขาทำเป็นกำลังใจให้นะคะคนดีและไม่ดีมีปะปนกันในสังคมแต่ที่แน่ๆคือคนไทยก็มีคนดีเยอะ และท่านต่อมาครับมากล่าวอีกว่าตั้งใจทำงานอย่าไปแคร์คำคน หอบเงินหอบทองกลับบ้านเยอะๆทางบ้านจะได้สบาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหมูกระทะชุดหนึ่งเครื่องดื่มเย็นๆเดือนละครั้งเพื่อความสุขของตัวเองมาให้กำลังใจ และท่านต่อมาบอกว่าคนลาวคิดกันไปเองดูถูกกันเองอิจฉากันเอง เราต้องรู้จักเก็บออมช่วยกันในครอบครัวชีวิตถึงจะมีความสุข ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าคนไทยยังเป็นลูกจ้างกันเองเลยทำงานหาเงินไม่มีใครดูถูกกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ จงเชื่อมั่นในตนเองคนเก่งหาไม่ยากคนซื่อสัตย์หายากคนไม่เก่งฝึกหัดกันได้คนไม่ซื่อสัตย์ฝึกหัดลำบากจงซื่อสัตย์ในตนเองซื่อสัตย์ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสู้ๆเป็นกำลังใจ และท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า สู้ๆจ้ามาทำงานในเมืองไทยได้เงินได้เปิดหูเปิดตาได้พัฒนาตัวเองและเพิ่มความรู้ต่างๆครอบครัวทางบ้านได้กินดีอยู่ดีได้ตอบแทนพ่อแม่มีเงินกลับไปสร้างฐานะ และท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปอีกว่าสวัสดีน้องบ่าวน้อย การที่เราไปทำงานต่างประเทศ ประโยชน์ในทางตรงคือเรามีเงินเลี้ยงดูครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวทางอ้อมคือเราสามารถช่วยชาติมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ หรือเงินบาทไว้เป็นทุนสำรองให้กับประเทศลาวด้วย เหมือนบ่าวน้อยช่วยประเทศชาติในตัว จงภูมิใจที่เราช่วยชาติ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าผมขอเป็นตัวแทนแรงงานลาว สี่ถึงห้า แสนคนขอกราบแผ่นดินไทยขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสแรงงานลาวมีที่ทำมาหากิน ถ้าไม่มีประเทศไทย ไม่รู้จะทำยังไงแผ่นดินไทยมีคุณมีประโยชน์มากๆรักเมืองไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากให้พี่น้องชาวลาวอีกหลายๆคนเข้าใจคำว่าลูกจ้างกับขี้ข้ามันต่างกัน คนไทยอีกหลายสิบล้านคนก็เป็นลูกจ้างเหมือนคุณขอบคุณสองผัวเมียนี้ที่มีทัศนคติที่ดีเรามาทำงานเพื่อครอบครัว คุณควรภูมิใจที่เราคือคนลาวที่ดี คอมเมนต์ต่อไปครับคุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีอดทนต่อคำพูดคนครับใช้ความสำเร็จทำให้คนที่ดูถูกคุณได้เห็นครับ คนไทยไม่เคยเรียกแรงงานลาวว่าขี้ข้ามีแต่ลาวด้วยกันทั้งนั้นที่เรียกกันเองในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าผมไม่เคยได้ยินคนไทยคนไหนว่าลูกจ้างต่างด้าวเป็นขี้ข้านะ เห็นมีแต่คนลาวด้วยกันนี่แหละที่ด้อยค่ากันเอง ซึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไทยเราก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากความขยัน มานะอดทนของบ่าวน้อยและภรรยา คอมเมนต์ต่อไปครับ พูดได้ดีและถูกต้อง แรงงานของนาย แต่เป็นเสาหลักของบ้าน ต่อมาครับ สู้ๆเด้อบักลา อีลา เก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อไปสร้างฝันให้เป็นจริง อย่าตื่นแสงสีในเมืองหลวง ไม่งั้นเงินทองที่หาได้มันจะไม่เหลือ เป็นกำลังใจให้คนลาวที่มาหาเงิน เพื่อสร้างอนาคตทุกคนค่ะ แค่ไม่เนรคุณแผ่นดินไทยที่เราทำมาหากินเท่านั้นก็พอแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มาคอมเมนต์อีกว่า ยอดเยี่ยมมากๆครับ เรารักกันเหมือนพี่น้องคือเก่า การพูดการคุย อะไรก็แล้วแต่ ต้องใช้เหตุผลแบบนี้ ไปไหนมาไหน จะได้ไม่เดือดร้อนกับตัวเองครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดีใจนำเด้อจ้า ให้ได้เงินหลายๆเด้อ คอมเมนต์ต่อไปครับ ต้องบอกว่าคนลาว คือส่วนหนึ่งที่มาช่วยพัฒนาประเทศไทย ให้เจริญไปด้วยกันครับ เช่นเดียวกันกับทั้งพม่าและกัมพูชาครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนจากพี่น้องชาวลาวตอนนี้อยู่อเมริกา บ้านเกิดอยู่จำปาสัก ต่อไปครับ อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาพวกนั้นมันอิจฉาเป็นกำลังใจครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าป้าเจ้าสิรวยแท้ทำงานเดือนเดียวได้ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ขอให้รวยๆเด้อ คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้เด้อครับ รีบหาเงินเก็บเงินกลับบ้านเฮา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า มีแต่คนลาวที่ดูถูกกันเอง ลาวพม่าอินเดีย จีน เป็นเจ้านายในไทยก็เยอะครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเป็นคำพูดที่ดีครับ ต้องเข้ามาทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ว้าว สองพัน ประหยัดมากครับ สู้ๆ บ้านเรามันแล้ง เป็นกำลังใจให้สำหรับคนขยันครับ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า เฮ็ดงานเก็บเงินเพื่ออนาคตแล้วเจ้าสิเจริญรุ่งเรือง สร้างบ้านชื่อที่ดินเป็นของตัวเอง สู้ๆครับ ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับ ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ต่อบ่าวน้อยแล้วก็ตัวภรรยาของเขานะครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ